วันแรกที่เรามาวันที่หนึ่งธันวาคมวันจันทร์นี้ โอ้โหต้องบอกว่าโรงเรียนกว้างใหญ่มากเลยนะครับ โอ้มีโรงยิมมีสระว่ายน้ำครบเลยไปแล้วครับเอาแล้วครับ
ไปแล้วครับสำหรับ
ห้าคูณห้าสิบเมตรครับ
การแข่งขันวิ่งผลัดห้าคูณห้าสิบเมตรครับ ระดับป .หก นะครับชายนะครับ
ตอนนี้นำอยู่เป็นสีเหลืองตามด้วยสีเขียวแล้วก็สีแดงครับ
สีเหลืองครับส่งต่อไม้สองครับ ไปแล้วตอนนี้
ไปแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้
ตามมาติดด้วยสีเขียวนะครับ
เหลืองนำเขียวตาม
สีแดงแล้วก็สีฟ้าครับ สีเขียวตีตื้นขึ้นมาตีตื้นขึ้นมา
เหลืองนำเขียวตาม
ส่งต่อไม้สามครับสีเขียวไปแล้วตอนนี้สูสีกันมากครับระหว่างเขียวกับเหลืองครับสีเขียวขึ้นนำแล้วตอนนี้
เอาแล้วครับ โสเสเอาแล้วเขียวนำแล้วครับ เขียวนำเหลืองตาม
ไม้สาม
เขียวนำเหลืองตาม ไม้สาม
ไม้สามแล้วส่งต่อกับไม้สี่ครับไปแล้วสีเขียว
ไม้สี่เอาแล้วครับไม้สี่ครับ
นะครับ คุณากรพืชพันธ์นะครับ speed มากนะครับนักกีฬา
เอาแล้วแดงตีตื้นแดงตีตื้นครับ สีแดงตีตื้น
ฟุตบอลของเรานะครับ
ไม้สุดท้ายโยนที่ไม้สุดท้าย
speed ไวมากนะครับจากการที่ได้สังเกตการแข่งขันที่ผ่านมาครับ
เอาแล้วครับ เป็นน้องต้นหนาวนะครับ
เอาแล้วครับ
ต้นหนาวทันไหม
ตอนนี้สีแดงครับแซงขึ้น
แซงครับโอ้โห แซงครับ แซงเลยครับสีแดงโอ้โห
หนาวครับน้องหนาวนะครับ
ตามด้วยสีเขียวและสีเหลืองครับ โอ้เหรียญทองครับสีแดงครับ
ซึ่งนักกีฬาที่เข้าเส้นชัยนะครับ
โอ้โห